กิจกรรมที่โรงเรียนชุมชนบ้านเขากลมทำนะครับขับเคลื่อน มาเนี่ย เราก็ลองผิดลองถูกมานะครับ ไม่ได้ทำครั้งเดียวแล้วก็เป๊ะเลยนะไม่ได้ว่าโรงเรียนชุมชนบ้านเขากลมคุณครูออกแบบแผนการสอน แต่ครูไว้ step ที่นี่จะใช้แผนการสอน5ขั้นตอนบนชั่วโมงนี้ได้ถึงขั้นที่3อ๋ออันนี้เราก็รู้ปัญหาว่าครั้งที่1เกิดจากอะไร ครั้งที่2ออกใหม่ ออกแบบใหม่ ลด จุดประสงค์การเรียนรู้ให้ลดลงลดตัวอะไรตัวให้มันลดลง นะครับขั้นตอนกระชับขึ้นงานนักเรียนก็น้อยลงก็ลดลงเรื่อยๆจน ทดลองเสร็จมานั่งคุยกันมานั่งคุยทีนี้จะมีกลุ่มเล็กๆผมจะทำเตรียมสถานที่ให้ครูคุยว่าหลังจากสอนแล้วเกิดอะไร มีปัญหาตรงไหนสอนไม่ทันยังไงเด็กไม่สนใจหรือเด็กไม่เข้าใจในเรื่องอะไรเอาถ้าเราอยู่ในห้องเรียนเอาสมชายเอาสมศรี ก็มาเป็นกันเองมันจะถูก แต่ก็อาจจะมีบรรยากาศที่ความตื่นเต้นก็ได้เด็กอาจจะตื่นเต้นครูแปลกหน้า แต่ก็ข้อดีก็คือทำให้เขาสนใจมากขึ้นไปมาในห้องเรียนเขาทำอะไรนะครับไปลองดูจะทำครั้งเดียวแต่ผมว่าถ้าปัญหาแก้ได้อาจจะ
ว่าในความกังวลเราจะได้เห็นภาพแล้วก็เราได้เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าลองฝึกแบบนี้ที่โรงเรียนเดี๋ยวเพื่อนก็จะมาช่วยเราแบบนี้แหละนะคะ
ค่อยมาเฉลยหลังจากที่ทำในงานทำกิจกรรมนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนลองจำแนกตามความเข้าใจของเขาตามเขาเรียกว่าความที่เขารู้ก่อน ฟังจากการตอบคำถามนักเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ ดนตรีนะคะ วันนี้จะสอนเกี่ยวกับเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะคะสองนะคะจำแนกหมวดหมู่ประเภทของเครื่องดนตรีไทยได้นะคะ เล่นอย่างไรหรือว่านักเรียนเคยเล่นเป็นไหมเคยรู้จักไหมอย่างเงี้ยค่ะคือตั้งคำถามกับเขาเป็นการกระตุ้นนะคะเสริม ใครตอบได้ก็คือจะมีการเสริมแรงเป็นคะแนนอย่างเงี้ยค่ะให้
เด็กเนี่ยจะวาดรูปไม่ค่อยสวย
แล้วก็
คือวาดแล้วก็ช้าเสียเวลา
สี่ คือเป็นผู้มีความมุ่งมั่นในการทำงาน
ปรับใหม่ก็คือใช้เป็นสติ๊กเกอร์แต่ว่าเขาต้องเขียนคำศัพท์เองต้องเขียนเองแต่ภาพอะครูช่วย
ส่วนในด้านของกิจกรรมนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือจะเปิดสิ่งเร้าก่อนนะคะให้นักเรียนได้ชม ความคิดก็คือแยก
แต่สังเกตได้เลยนะเดี๋ยวว่าเด็กแต่ละคนจะไม่ได้นั่งอยู่นิ่งๆทุกคนต้องมีงาน
กระดาษนะคะให้นักเรียนเลือกติดแล้วก็
แล้วก็การใช้เทคโนโลยีก็คือครูจะมีสื่อที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีให้เด็กได้ใช้ด้วย
ให้นักเรียนได้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน
ที่ให้มาแผ่นแรกนี่จะเป็นแบบนิเทศต่างๆที่ว่าเดี๋ยวเข้าไปดูเนี่ยค่ะก็อยากรบกวนให้ refresh ให้หน่อย นะคะว่าที่สอนไปเนี่ยเป็นไงบ้าง
ฮาเฮไหมคะ ฮาเฮไหมคะ
นะคะฮาเฮ เจ็ดวันนี้นะคะคุณครูมีคนที่ได้กลุ่มที่หนึ่งเราจะได้กี่อัน สี่กลุ่มคนต่อคนที่สองจะได้กี่อันสามอันเดี๋ยวนะคะคุณครูจะเปิดแล้วพูดแล้วนะคะกลุ่มไหนได้ต้องยกมือนะ ไม่เอานะเชื่อฟังคุณครูไหมคะ เด็กๆดื้อไหมคะ ไม่ดื้อเมื่อกี้กลุ่มไหนยกมือก่อน กลุ่มไหน
น้องเมย่ากลุ่มอะไรคะ
กลุ่มแล้วไม่ยากแล้วกลุ่มอะไรคะ กลุ่มอะไรกลุ่มนกฮูกไปจำกลุ่มเพื่อนนะคะกลุ่มนกฮูก ไม่ได้เลยแหละสามอันนะอยู่ มีปู่มีย่า พี่น้องนะอา มาอยู่รวมกัน เอาคนละกลุ่มกันเลย ใช่ไหมคะ ใช่ เอาต่อไป เอามือจับหู มาแล้วนะ มาแล้วนะหนึ่งสองสามกลุ่มไหนคนไหนยกมือขึ้นก่อน
ไปต่อภาพ อ่ะกลุ่ม C เอาหยิบเร็วเอาออกไป ไปติด
ว่าเด็ก เงียบผิดปกติ
เอาหยิบไป แบ่งกันเอาเพื่อนหยิบดูดิมันอยู่ในกลุ่มไหนที่คุณครูให้ทำดู
สนใจมากแรงใจนี่ เด็กมัน ฉาบ กลองยาว
ครูติดรูปทรงต่างๆเอาไว้นะเริ่มจาก circle triangle oval square rectangle แล้วก็ star shape ดูให้ตรงช่องเอาไปเลยให้ไปอีก100 บาทตอนนี้กลุ่มหนึ่งมี300มือ ถูกไหมอ้าว อันนี้กลุ่มที่สองรูปไข่ ไข่เป็นรูปวงรี
ทีนี้คนนับนะคะ
พอครูนับหนึ่งลูกเปลี่ยน จากตัว L มาอยู่อีกด้านหนึ่งแล้วนกบินมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งโอเคไหมเร็วขึ้นเรื่อยๆแต่เราไปช้าๆก่อนนะลูกนะน้องป.2ไปช้าๆก่อนเนาะโอเคพร้อมไหมคะ เดี๋ยวคุณครูก็ช่วยฝึกทำด้วยพร้อมไหมคะลูกไปช้าๆก่อนพร้อมนะทุกคนนับหนึ่ง เปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนแล้วลูกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วจะไปช้าๆนะไปช้าๆสอง เปลี่ยนแล้วลูก โอ้สุดยอดค่ะ นกไม่มีปีกหักทุกคนเลยเก่งมากเลยนะคะ3 7 8เริ่มเร็วแล้วใช่ไหม9 10โอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
แต่ตอนคิดไม่โกรธกันเปิดใจ แต่ว่าที่นี่จะการวิธีการ reflect คือไม่ได้บอกว่าครูพูดชัดครูพูดไม่ชัดครูสำเนียงภาษาอังกฤษไม่ดีอันนั้นไม่ใช่ประเด็นในการ reflect